ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เช้ามื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวราญคือเก่าครับ บ่าวราญ
ปลาสวยๆ จ้ามื้อนี้
ก็บ่แต่เช้าปานใดดอก ข้าวสวยแน่
10 โมงแล้วจ้ะ 10 โมงครึ่ง
ครับ ไปหาเห็ดกับบ่าวราญครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออก สิพ้อบ่มื้อนี้ ครับ ไปรอหาเห็ดกับบ่าวราญครับ ครับ เข้ามาก็พ้อเห็ดปวกแล้วครับ ดอกกำลังงามครับ
โอ้ย บานตื่นเต้นอีกแล้วเด้อบาน โอ้ย หัวหาไปกันนี่ใบไม้ เสียมก็บ่เข้าเว้ย
เสียมใหม่เนาะ ม่อนเขา กำลังเฮ็ดใหม่ อันนี้ไต่ขอน นี่ดอกที่เหี่ย
โอ้ย จะขายน้องดอกเว้ย
ครับอีกสองดอก
ออกยายเนาะ
ออกใหญ่ๆเนาะ ออกบ่เป็นหมู่ใหญ่กำลังออกบ่ ครับ เก็บเห็ดปวกแล้วก็มาเห็ดขาวดินครับ ดอกงาม นี่ครับผม ครับเห็ดขาวดินครับ ครับเห็ดแดงครับ ดอกงามๆเลย ครับเห็ดเผิงนาฮอ เนาะ เอิ้นอีกชื่อหนึ่งเห็ดเผิงนิดหน่อยครับ ครับเห็ดแดงดอกหนึ่ง ครับเห็ดตะไคร้ครับ
โอ้ตายเนี่ย
โอ้ยขางามเลยครับ ได้จักสี่ดอกตำปนอิ่มเลยเนาะ ครับเห็ดขาวดินครับ มื้อนี้ก็จักสิได้เห็ดหยังเนาะ
เก็บมาเล็กน้อยไปจ้ะ
เห็ดปวกก็พอน้อยๆ
พอได้แกง
โอ้ดอกหนึ่ง เห็นบ่ ครับเห็ดแดงดอกหนึ่งครับ ไปแกงรวมกันเนาะ
แกงร่วมกันแซ่บ
แซ่บคือกันบ่าวลานนี่สดบ่ว่างซ้อนเลยล่ะ ครับมื้อนี้บ่าวลานกับพาพี่พาน้องเขาเลาะป่าแถวบ้านครับบ่ได้ไปฮอดอำเภอบุณฑริกมื้อนี้ กับแม่บ้านก็ย่างเลาะหาอยู่ครับ บรรยากาศป่าช่วงสวยๆครับ ก็เงียบครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มานำกัน 4-5 คนคือเก่า มายามเบิ่งเห็ดปวกแล้วครับ ก็พ้ออยู่ พ้อหมู่หนึ่งบ่ใหญ่ครับสงสัยกำลังส่งสัญญาณว่าเห็ดปวกสิออกอีกครับ ครับก็ไปลุ้นไปติดตามเบิ่งกับบ่าวลานว่าสิมีบ่สิพ้อบ่มื้อนี้ครับ ครับเห็ดขาวดินสองดอก ครับขาวดินดอกงามๆยังอีกอยู่ครับ ครับครับดอกหนึ่ง นี่เอาคนละดอกบ่
คนละดอก
อ๋อมีแต่ดอกงามๆเลยครับ เป็นจีอยู่ก็มีจีนึงอยู่สองใต้ใตองมีสองจีไปจ้ะ จีหนึ่ง ครับเห็ดขาวดินครับ ดอกน้อยๆกำลังแกงแซ่บ ครับเห็ดตะไคร้ขาว งามเลย
อีกสองดอกพอปนเนาะ
ได้แต่สองดอก ครับเห็ดขาวดินครับ ครับ เห็ดขาวดินครับ จุ่มงามๆ ครับเห็ดขาวดินอีกจุ่มหนึ่ง โอ้จุ่มกำลังแกงแซ่บครับ ครับมื้อนี้บ่าวราญก็จักสิได้ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งได้ส่ำใดเนาะครับเนาะ ว่าเห็ดก็หายากครับ มาเลาะหาเห็ดปวกก็บ่พ้อพ้อหมู่เดียวน้อยๆ ย่างจนเมื่อยแล้วครับ ออกป่าที่สองแล้วครับก็ยังบ่ทันพ้อเลย ครับเห็ดเผิงครับ เห็ดเผิงแฝดโอ้เผิง ครับเห็ดแดงน้อยดอกหนึ่ง ครับเห็ดขาวดินใหญ่
โอ้ดอกใหญ่แฮง
ครับเห็ดผึ้งเหลืองขาสั้นครับ ขางามๆเลย ครับเห็ดแดงหลังซ้ำครับดอกใหญ่ ครับอีกสองดอก ครับเห็ดขาวดินครับ ครับเห็ดขาวดินดอกใหญ่ๆครับวันนี้ก็สิได้เห็ดรวมแล้วครับเห็ดขาวดินแน่เห็ดเผิงแน่เล็กน้อยครับ พอได้แกง ครับเห็ดขาวดินครับ ยังอีกอยู่ ออกไปเป็นหมู่เลยครับ ครับขาวดินอีกดอกหนึ่ง ครับเห็ดเผิงอีกดอกหนึ่งครับ
เห็ดเผิงหอมจ้า
ครับเห็ดเผิงข้าวจี่ครับ จุ่มหนึ่ง ครับเผิงเนื้อขาสั้นครับเอา
อ้าว
ได้บ่
แกงต้ม
ได้เป็นเสือซะ ครับเห็ดขาวดินครับมื้อนี้ก็คือสิได้แกงเห็ดขาวดินแล้วเนาะหลายเนาะ
โอ้โห
เห็ดหายากแฮงครับมื้อนี้ ครับเห็ดเผิงครับ
อุ้ยงามนี่เนาะ
ดอกใหญ่แฮง ครับ ดอกบานดอกใหญ่เลยครับ
มันแข็งอยู่เนาะ
แข็งดีอยู่ ครับ เห็ดขาวดินอีกแล้ว ครับ เห็ดมื้อนี้ก็สิบ่ค่อยงามปานใดครับก็สิมีเห็ดรวมเห็ดขาวดินเห็ด เล็กๆน้อยๆครับก็พอได้แกงอยู่
เก็บถ่ายเห็ดปวกเนาะ
เก็บรอถ่าเบิ่งว่าเห็ดปวกสิออกอีกรอบบ่ครับ แต่ว่าหมู่เพิ่นก็เก็บได้อยู่ดอก บ่าวล้านก็บ่อนพ้อครับพ้อมื้อเช้าน้อยๆ ครับขาวดินดอกงามๆครับ
งามแฮง
ครับหารอบไปก็สิพาพี่พาน้องมาบ้านแล้วล่ะครับ
ครึ้มแล้วเนาะ
อากาศครึ้มมาอีกแล้วฝนสิลงเม็ดอีกประจัก ครับ กี่เห็ดขาวดินครับ ครับเห็ดขาวดินครับ ว่าล้านเก็บน้ำแน่ อาจจะแม่บ้านเก็บหลายครับ <laughs> แม่บ้านมันก็หายางไปคนละทางครับหา เห็ดก็หายากก็เลย ครับ โอ้ดอกงามดีตัว
จักมื้อเฮาสิขึ้นไปเบิ่งเทิงภูเนาะ เห็ดขาวดินเนาะ
เดี๋ยวจังขึ้นไปยามภูจักมื้อ เดี๋ยวมื้อบรรยากาศดีๆก่อน ขาวดินป่านี่มันจะดอกงามเนาะ ครับเห็ดขาวดินครับ มาร้านก็เก็บน้ำแน่ FC บางท่านก็ว่าอยากให้แต่แม่บ้านเก็บ บางที่มันก็ย่างไปไกลกันครับเอิ้นกันมาก็นานฮอด มาร้านก็เก็บน้ำแน่ ครับอีกดอกหนึ่ง ครับสิได้พาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ กำลังย่างเข้าแถวกันนะครับ ครับก็ไปท้าเบิ้งท้ายคลิปบาลานปิดคลิปนะครับว่า บาลานสิมานบ่มานี่ เดี๋ยวพอแกงบ่ ครับเห็ดหอมครับ สองดอก ครับวันนี้ก็สิพาพี่พาน้องเมื่อบ้านนะครับ ครับกระตาเห็ดบาลาน ครับมื้อนี้ก็ได้แกงหนึงครับ แกงใหญ่ดอก เห็ดขาวดินแหน่ทั้งไตก็เป็นเห็ดเผิงเห็ดนั่นก็มีอยู่ครับเห็ดตะไคร้แหน่ทั้งไต ครับ คลิปนี้บาลานก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะคลิปบ่ยาวแต่เห็ดช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดว่ายครับ รอยต่อ เห็ดปวกถ้าเบิ่งเห็ดปวกคือสิออกอีกอยู่ครับเพราะว่าเห็นหมู่เพิ่นเก็บได้อยู่ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากบ่าวราญ ว่าบ่าวราญสิพาพี่พาน้องเข้าป่าใดอีกครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไปเมือบ้านครับ